ข้างหมอ้อจีทอดไข่พี่น้องเลยหมอ้อกระทะนี่ห้างปะไหนก็นยังเก็บมาใส่อยู่ในห้างแล้วก็ห้างอีกห้างแล้วก็ห้างอีกไข่ก็ยังบบได้ตีแล้วไข่ก็ได้ทิทอดไข่ขินแรงตำม,มกแด่งพร้อมเข้ากันคักมือน,นี่ทอดใส่หัวหอมใหญ่เด้อยมือนี้เ้อกระเทียมมดก็เลยทอดใส่หัวหอมใหญ่ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ใส่แมกกี้ ทอดกินกับตับมักแดงแต่ว่ากินกับข้าวเจ้าเดิมืันนี้นะวันนี้กินกับข้าวเหนียวทอดใส่หม้อเก่าๆนี่แหละจะค่อยแซ่บผัวทิ่มห้าสิบองเธอยังไปเก็บมาอยู่ ห่านแรงเนอะกินง่ายๆมืยอนี้นะทอดไข่ตามักแตงกินกับข้าวเจ้าประมาณหลายตัวก็สามทุ่มแล้วลูกยังไม่เข้าวัาน อวกบอกให้ทิมย้อนอย่างย้อนมันติดหมอนี่แหละอัวบปมากว,ว่ามันเก่าแล้วมันติดหมอ้อ <c oughs> เคยเห็นแต่เด็กน้อยเนาะเด็กน้อยติดผ้าห่มเนา่าติดต,ตุก,กตาเนา่าแต่ว่าทั้งนี้ติดหมอเน่าเ้วเอเจ้าของก็ไปทิมนะเอาไปทิมทราบสิจ่องเรากก่ยังเอาเก็บมาอยู่ <c oughs> หอมหอมพี่นนอง ทอดไข่บ้านนี่กัจิโบได้แค่แบบว่าไม่ไหลด้วยข้างในก็จิเป็นแบบช่ำๆข้างในข้างในก็จิีโกค่อยสุกปันไดทอดไข่แบบแห้งๆนี่ัวกับโกค่อยกินปันไดเรือ่อทางนี้ด้ยปิดไฟได้แล้วได้นไลย ไข่6กหน่วยกินกันสรางคนแล้วนะเด้อพี่น้องน่ากินบ่สทอดไข่ไข่ข้างในยังเป็นแบบช่ำๆอยู่นะข้างในนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยพอดไข่ใส่หัวหอมใหญ่พี่น้อง ข้างในยังเป็นช้ำๆอยู่เด้อข้างในเด้อเห็นบอกข้างในยังเป็นช้ำๆอยู่ทอดไข่บ้านนี้บอกคนข้างที่แบบว่าโบได้แบบไหม่บได้กรอบปันไดเด้อไม่อยู่แต่ว่ากรอบเนอะประมาณว่าข้างในชํำประมาณนั้นมาเด้อมากินรำกัน